หนึ่งเลยนะรสชาติและรสชาติที่พี่พยายามทำรสชาติที่แตกต่างจากที่เราเคยทานในนี้นะครับถ้าไม่อร่อยนะสำหรับตัวพี่นะพี่ไม่ขายเลยนะตอนนั้นพี่คิดสูตรนี้อยู่ประมาณ2 เดือนได้มั้งตอนนี้มีกล้วยค่ะมันแล้วก็ไข่นกครับตัวชูโรงเลยจะมี2ตัวหลักๆก็จะเป็นกล้วยกับไข่นกครับ สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับชื่อจริงชื่อนพดลครับอยู่ร้านกล้วยทอด85บ้านเกวียนนะครับ ตอนแรกพี่ก็ยังไม่ได้มาเลือกกล้วยทอดหรอกตอนแรกพี่เลือกเริ่มจากข้าวโพดก่อนต้มข้าวโพดก่อนแล้วก็เปลี่ยนจากข้าวโพดมาเปลี่ยนมาเป็นขายน้ำก็รู้สึกว่ายังไม่โดนยังไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนมาเป็นขายผลไม้ปอกอันนี้ดีมากขายดีมากแต่มันเหนื่อยมากวันวันหนึ่งพี่แทบจะไม่ได้ทานข้าวเลยกับผลไม้ปอกนะพี่ก็เลยเอ๊ะจะทำอะไรดีนะที่รู้สึกว่ามันมีเวลาให้ครอบครัวด้วยเราชอบด้วยก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเราชอบกินกล้วยทอดเราก็ไปกินร้านนั้นร้านนี้ดูรู้สึกมันไม่อร่อยบอกตรงว่า รสชาติหาร้านอร่อยยากมากพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราลองดูก็จากนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มขายใช่แล้ว คือกล้วยทอดเนี้ยทางบ้านของพี่แฟนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเก่งทำอาหารเราก็วางโครงจาก YouTube นี่แหละแต่รสชาติ YouTube นะทานไม่ได้เลยเขาทำสวยนะแต่ว่ารสชาติไม่ได้เราก็ปรับครับปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นปรับอะไรไปเรื่อยจนได้รสชาติของที่เราต้องการถ้าไม่อร่อยนะสำหรับตัวพี่นะพี่ไม่ขายเลยนะตอนนั้นพี่คิดสูตรนี้อยู่ประมาณโห2 เดือนได้มั้ง หนึ่งเลยนะรสชาติและรสชาติที่พี่พยายามทำรสชาติที่แตกต่างจากที่เราเคยทานในนี้นะครับเขาก็จะติดเรื่องของรสชาติกันแล้วแล้วก็2เรื่องของความเป็นกันเองเวลาเรามาเราก็ take care ลูกค้าได้พูดคุยได้ใส่ใจเขาว่าโอเครอแป๊บนึงนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ปล่อยให้เขามาแล้วนั่งเวออะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> บางคนลูกค้ามาเนี่ยไม่ได้มาซื้อมานั่งคุยก็มีค่ะค่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อีก2 นาทีนะลูกกล้วย เมื่อก่อนนี้มีทั้งหมด7เมนูแต่ตอนนี้ก็ลดหลั่งลงมาด้วยการที่ทำไม่ทันก็เลยเหลือแค่3เมนูเองตอนนี้มีกล้วยค่ะมันแล้วก็ไข่นกครับตัวชูโรงเลยจะมี2ตัวหลักๆก็จะเป็นกล้วยกับไข่นกครับ ก็เริ่มตั้งแต่20ค่ะแล้วก็ไล่ไป25 30 35อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดทุกวันนะลูกนะขัตฤกษ์อะไรก็เปิดแต่จะหยุดเฉพาะวันหยุดทุกวันเสาร์ค่ะ 10:30 ค่ะปิด 4:30 ลูก ร้านนะครับอยู่ตรงสี่แยกหัวลำโพงนะครับหรือว่าอยู่แถวๆโลตัสคำเที่ยงนั่นเองนะครับตรงนี้เรียกว่าชุมชนศรีมงคลครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นชุมชนนะฮะจะเป็นซอยศรีมงคลเลยก็ผ่านไปผ่านมาแถวสี่แยกหรือว่าโลตัสคำเที่ยงอะไรเงี้ยมาเที่ยวมาซื้อของก็แวะมาทานแวะมาซื้ออุดหนุนกันได้นะครับ